สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtations นะครับ แน่นอนครับมีของพระเอกแล้วต้องมีตัวของบอสด้วยนะครับ นี่เรียกว่าเป็นคู่ปรับคู่แค้นของเบลเลยนะกันนะ อย่าเรียกว่าคู่ปรับกาโอเลยเป็นคู่ปรับเบลดากอนดีกว่านะครับ กับ deck ของคุณเคียวยะนั่นเองนะครับผมกับ Special Series Deck BFT X2 SS01-2 นะครับเป็นชุดที่ 2 ซึ่งมันมาคู่กันกับชุดนี้เรียกว่า เป็น deck ที่สมน้ำสมเนื้อกันนะครับ ตาม step ของการที่ออกมาคู่กัน นี่ หลังกล่องนะครับมี world อะไรกันบ้างนะครับ Ancient World 5 Danger 7 นะครับ Darkness 19 Dragon World 8 Star Dragon 7 Dual Card 1 แล้วก็มี World 5 ใบ ซึ่งแน่นอนว่า มันจะต้องเป็นของแบบ support ของคุณเคียวยะจ๋าๆแน่นอนเลยไม่มี World เนี่ย จะบอกว่ากล่องนี้เหมือนกับกล่องบอลโซเลนะครับจะมี flag สุดพิเศษอยู่หลังกล่องนั่นเอง อันนี้มีสนามให้ด้วยนะครับ ซึ่ง ในกรณีเดียวกับของบอยนะครับมันจะไปอยู่ในรายการนี้ รายการนี้แหละครับผมจะไปเปิดหลังกล่องในรายการนั้นเพื่อให้แบบว่าเผื่อใครอยากดูแบบลุ้นๆต่อเนื่องก็ไปดูกันลุ้นกันได้เลยนะครับ อันนี้เราจะเป็นคลิปขอทำการรีวิวเนาะว่ามันมีอะไรบ้างในชุดนี้ก็ซื้อแบบว่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับ deck นี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ full สักหน่อยเนี่ยก็แนะนำสัก2กล่อง จะได้ไปปรับเปลี่ยนกันได้ตามใจชอบนะครับ บัดดี้ของเราเทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดาก้าสุวานนะครับโอ้โห อันนี้เป็นเทพสุริยันเหมือนกันนะครับ แต่เป็นสวรรค์พินาศนะครับ call cost นำการ์ดเนี่ย monster 1ใบบนสนามเราลงช่อง drop แล้วก็จ่าย3 gauge นะครับโอ้ยการ์ดร่วง เมื่อการนี้โจมตีการโจมตีนั้นจะโจมตี monster บนสนามและโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งแทน ก็คือตัวเดียวกวาดหมดนะครับเมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือ1ใบนะครับเพื่อ call monster ที่มีคำว่าอาซีดาก้าเนี่ยในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากบนสนามเราจากบนมือเราหรือจากกองกันไม่ต้องจ่าย call cost นะครับแล้วก็หากเรา call จากกองเนี่ยให้สับกองด้วยแน่นอนครับว่ามันมี5ใบอยู่แล้วครับผมพร้อมมาเป็น buddy ให้เราเลย นี่5ใบนะครับ ใครอยากเล่น RC เนี่ยณปัจจุบันคือต้องกล่องนี้นะครับเพราะมันคุ้มที่สุดแล้วก็ full ที่สุดนะครับ เศษส่วนหนึ่งแห่งความชั่วทั้งมวลอังกามายูเอลิเมนต์โหชื่อแม่งยากจริง call cost นำการ์ดในช่อง drop 1ใบเนี่ยเข้าสู่ zone monster นี้แล้วก็จ่าย1 gauge นะครับหากบนสนามเราเนี่ยมี monster ที่มีไซส์3หรือสูงกว่าอยู่นะครับไซส์ของการ์ดเนี่ยจะบนสนามเนี่ยจะลดลง3ก็คือถ้าเกิดมี RC อยู่เนี่ย ลดเหลือ0เลยนะครับใบนี้ เมื่อการนี้ตีนะครับมังกรเทพ stand มังกรเทพปีศาจหรือว่าเทพบนสนามเรา1ใบเป็นการ์ด support ของ RC อย่างแท้จริงนะครับใบนี้ แต่ถ้าเกิดมี RC อยู่ก็ง่อยอยู่เหมือนกันนะ ให้มา4ใบนะครับ วงวานแห่งมังกรมารมันกินรูทนะครับเวนิ่งสังสาระนะครับโอ้โหมาการนี้บนสนามนะครับ ถือบนมือก็ได้ถูกนำลงช่อง drop นะครับนำการ์ดบนสุดจากกองเนี่ยเข้าสู่ gauge นะครับหากบนสนามเรามี monster size 3หรือสูงกว่าจั่วได้1ใบต่างหาก แล้วใช้ความสามารถได้แค่1ครั้งต่อ1 turn นะครับแล้วก็มี lifelink 1แต่ผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้หรอก lifelink เนี่ย น่าจะเป็นโดนทิ้งมากกว่านะครับใบนี้ วงวานเทมกอนมา Resist Back Scale นะครับมาการนี้เข้าสู่สนามเนี่ยนำการ์ดที่มีโคกาเอ็นหรือ Dragon Ride ในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือนะครับสับกองแล้วก็พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายสองเป็นตัว search ของจำเป็นเลยแหละใบนี้ให้มา3ใบนะครับทุกคน ใครที่แบบเล่น RC นี่คือจะรู้ว่าไอ้การ์ดธง flag อะไรเนี่ยโอ้โหมันดีขนาดไหนนะครับ ต้องมีครับวงวานแห่งมังกรมารบราคิออนนะครับเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเนี่ยนำการ์ดบนสุดจากกองเรา3ใบลงช่อง drop นะได้นำ monster กี่ใบก็ได้ call จากที่ลงช่อง drop นะครับ ด้วยความสามารถนี้เข้าสู่ช่อง gauge เป็นตัวแบบเพิ่ม gauge แล้วก็เป็นการเอามอนลงช่อง drop ด้วยนะครับให้มา4ใบ วงวานแห่งมังกรมารโปวาราก้านะครับ หากบนสนามเราเนี่ย monster ที่มีคำว่า RC ดากาอยู่นะครับ ในชื่อการ์ดอยู่ไซส์ของการ์ดนี้จะลดลง1นะครับเคาน์เตอร์ เราสามารถทำลาย monster ที่คำว่า RC ดากาเนี่ยในชื่อการ์ดที่มีไซส์3หรือสูงกว่าบนสนามเรา1ใบและนำการ์ดเนี้ยจากบนมือหรือบนสนามลงช่อง drop เพื่อให้เราสามารถจั่วการ์ดได้2ใบเนี่ยครับ ให้มา2ใบ สตาร์ดากอนเวอร์ชัน <laughs> วงวานแห่งมังกรมารฟิวเจอร์อีเตอร์ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับเลือก monster จากในช่อง drop เราไม่เกิน1ใบที่มีไซส์3หรือสูงกว่านี้ที่เขาว่ามังกรหรือว่า dragon ในคุณลักษณะนะครับคุณลักษณะคืออะไรก็คือไอ้ตรงนี้นะครับทุกคน เห็นมีคนชอบเข้าใจผิดเวลาเลือกพวกเล่นแบบ Dragon Eye Dragon Dry ดราก้อนสวายอะไรนะครับคุณลักษณะของมันคือตรงนี้นะครับทุกคน และเราสามารถทำลาย monster ใบอื่นบนสนามเรา1ใบเนี่ยเพื่อนำการ์ดที่เลือกนั้นขึ้นมือเรานำการ์ดใบบนสุดจากกองเข้าสู่ gauge แล้วก็ได้รับ life เพิ่ม1หน่วยนะครับ ให้มา2ใบนะครับทุกคน อันนี้คืออะไรน้องเต่านะครับน้องเต่า วงวานแห่งมังกรบานอบิชิลดากอนนะครับเต่าชัดๆเลยนะครับใบนี้ เคาน์เตอร์เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือนะครับ ระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่งนะครับถ้าเกิดในช่อง drop ของเรามีการ์ดที่มีชื่อ world ต่างกัน3 world หรือมากกว่าเนี่ย ถ้าเราทำนะครับยกเลิกการโจมตีนั้นแล้วก็หากการ์ดที่มีคำว่า RC นะฮะค่าในชื่ออยู่บนสนามเนี่ยจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม1ใบหรือว่าในช่อง drop ก็ได้นะได้จั่ว1หมดเลย เรียกว่าเป็นตัวแทนของโล่มังกรนะครับใน deck นี้เพราะว่าแน่นอนมันจะไม่มี magic อะไรใน deck นี้อยู่แล้วครับมันจะเป็นมอนล้วนๆเลยนะทุกคน เทพมังกรแห่งการแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็นนะครับผม มันยาวเหลือเกิน อ่ะแต่เราก็ต้องอ่านนะทุกคน เพราะทุกคนอยากรู้ใช่ไหม การนี้ครับสามารถเข้าสู่สนามได้เมื่อเรามี flag ของ Dragon Dai เท่านั้นนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรา transform เป็นการ์ดนี้อยู่เนี่ยการ์ดนี้จะไม่สามารถถูกทำลายแล้วก็ไม่สามารถนำการ์ดขึ้นมือแล้วก็ความ สามารถการนี้จะยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็เมื่อเราทำการ transform เป็นการ์ดนี้นะครับคู่แข่งจะไม่สามารถจั่วการ์ดได้ใน turn ถัดไปโอ้โห แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ครับตี ทำลาย monster ทุกคนบนสนามของคู่แข่งโอ้โหแล้วก็ active นะครับเราสามารถทิ้ง monster ที่มีไซส์3หรือสูงกว่าเนี่ยจากมือ2ใบแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับเพื่อให้เราได้รับ life เพิ่ม5หน่วย transform จ่าย3 gauge นะครับ ให้มา2ใบลงยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าลงได้นี่ก็โอ้โหเก่งสุดๆ 12,000 15,000นี่ยืนมาพอกับแจ็คไนท์แกนเทสผมเลยนะ มังกรสุริยันกา มังกรสุริยันกาทมินอาซีดากา ดาเอวานะครับอันนี้เหมือนว่าเป็นตัวเอวาที่เคยรีวิวไปเนาะ call การ์ดนี้ได้เอ้ยใช่ป่าวะเอาช่างมันเถอะครับ call การ์ดนี้ได้มันมี flag ของเรามีเป็นดราก้อนสวายนะครับ call cost ครับนำการ์ด monster 2ใบในช่อง drop ของเราลงช่อง drop นะครับแล้วก็จ่าย3 gauge เมื่อการนี้ตีนะครับเราสามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อแสดงการนี้ได้ไม่ใช่1ครั้งต่อ1 turn นะแล้วก็เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จนะครับนำการ์ดไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับจากนั้นพลังชีวิตได้รับความเสียหาย2หน่วย ลุกได้ตราบใดที่ยังมี life นะครับใบเมื่อกี้ จอมมังกรแห่งมาจอมมังกรมารแห่งจุดจบอาซีดากานะครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อมี flag ของเราเขาเป็นดราก้อนสวายเท่านั้นนะครับ จะเอาไปแบบโมนิ่มกับดาร์กนงดาร์กเนสอะไรนี้ไม่ได้นะครับ call cost นำการ์ด1ใบบนสนามลงช่อง drop แล้วก็จ่าย3 gauge ด้วยเนี่ยแล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกนำออกจากสนามนะครับทิ้งการ์ด2ใบจากบนมือ และการ์ดนี้จะอยู่ในสภาพในสนามได้แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับหากเรามีพลังชีวิตเนี่ย10หน่วยหรือต่ำกว่านะครับ stand การ์ดนี้เราสามารถใช้ความสามารถได้แค่1ครั้งหนึ่ง turn ถ้า life น้อยๆก็พร้อมลุกเสมอ ใบนี้ครับ มังกรผนึกดำลูเซียสแบ็กนะครับก็คือลงมาแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับส่วนจะเอาไป ยำทำแกงอะไรก็เชิญนะครับผม คือประโยชน์ของมันคือมีแค่ลงมาแล้วก็ได้2 gauge ฟรีๆเลย ผมว่าเห็นมังกรมารฟิลเอลเดอร์นะครับ เมื่อการที่เข้าสู่สนามเนี่ยนำการ์ดบนสุดจากกองนะครับลงช่อง drop แล้วก็หากการ์ดนั้นเป็นการ์ดที่มีข้อมังกรหรือว่า dragon ในคุณลักษณะนะครับนำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือหากไม่ใช่ได้รับ life เพิ่ม1หน่วย แต่มันเป็น dragon กับมังกร <laughs> เกือบหมดเลยไม่ใช่เหรอ ให้มา2ใบ ร่างแยกแห่งมังกรมารฮาริสนะครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อฝ่ายของเราเป็นดราก้อนสวายเท่านั้นนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามเนี่ย เราสามารถจ่ายพลังชีวิต2หน่วยนะครับเพื่อค้นหามังกรสุริยันกาทมินอาซิดากาเดอาดาเอวาชื่อ ไม่เกิน1ใบจากกองเรานำขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ เมื่อการนี้เขาลงช่อง drop นะครับ จากสนามนะจากมืออะไรไม่ได้ต้องจากสนามนะ เราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อเลือก monster 1ใบในสนามเรานะครับ monster power บวก 2,000 แล้วก็ defense บวก 2,000 จนจบ turn ให้มัน1ใบนะครับ วงวานแห่งมังกรมาร Devil of Dragon ใบนี้คราบนะครับผมมันเคยรีมาแล้วมันเป็นการรีแล้วเนี่ยรู้สึกช่วงหลังๆเนี่ยมันรีตั้งแต่ใบไหนวะตั้งแต่เอกาเฮวาอะไรโอ้เยอะแยะนะครับ วงวานแห่งมังกรมารโกไรโอหากฝ่ายของเราเป็นดราก้อนสวายนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดที่จะบนมือเพื่อนำการ์ด2ใบจากกองเราเนี่ยเข้าสู่ gauge นะครับ ให้มา2วงวานแห่งมังกรมารโยฟโนชุสนะครับ นำการ์ดนี้จากบนมือเราเนี่ยจะเข้าสู่ soul ของ monster มีไซส์3บนสนามเรานะครับตราบที่การ์ดเนี้ยอยู่ใน soul ของ monster monster รับ soul guard ให้มัน1ใบ ร่างแยกมังกรมารบลูเซ่นะครับช่วงหลังผมอาจจะแบบข้ามบางใบนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทันก็หยุดคลิปดูแล้วกันเนาะความสามารถผู้ติดตามฝึกหัดโกโกโกนะครับ มันจะเป็นการ์ดรีแล้วว่าช่วงหลังอ่ะ วงว่าเดมังกรมารวองนะครับเคาน์เตอร์หากเรามี monster ที่มีความมังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะนะครับที่มีไซส์3หรือสูงกว่าด้วยเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดที่จากมือแล้วก็จ่าย life 1หน่วยเพื่อเลือก monster 1ใบบนสนามของเรานะครับครั้งต่อไปที่มอนน้อยจะถูกทำลายจะถูกนำหรือนำกลับขึ้นมือก็ได้นะครับ monster นั้นจะอยู่ในสนามต่อไป เป็นเหมือน soul guard จำลองนะครับให้มา2ใบ วงว่าเดมังกรมารวาม วงว่าเดมังกรมารเดสทักเจอร์เอ้ยใบนี้จำได้ว่าเก่งนะฮะสักหน่อยนะครับเผื่อคนไม่รู้ Final Laser นะครับใช้ความสามารถนี้ได้ระหว่าง turn ของเราเท่านั้นนะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะหาก flag ของเราเป็น Dragon Swine เราสามารถจ่าย2 life นะเพื่อจั่ว2ใบ ง่ายๆสั้นๆ อันนี้ Dragon Dry นะครับเป็นธงอันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะให้มา2ใบแล้วก็เป็น Dragon Swine นี่ก็เป็นธงเริ่มกับธงใน deck นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ผมจะพูดว่าอะไรวะ แน่นอนว่า deck นี้มันมี flag มากกว่า1อันอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนถ้าเกิดใครอยากลุ้นเนี่ยว่าผมได้หลังกล่องเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมจะได้ไอ้ flag foil นั้นไหมเนี่ย คือตอนนี้ผมรู้แล้วแหละผมได้หรือไม่ได้ครับแต่ทุกคนลองไปลุ้นเพราะผมในคลิปนั้นเนี่ยคลิปนั้นแบบผมลุ้นจริงๆแล้วผมเปิดก่อนมารีวิววันเนี้ย ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย แล้วก็หาซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ได้ตามร้านค้าทั่วไปราคา 120 บาทนะครับเซเว่นร้อน1เดือนเหมือนเดิมเลย แล้วก็ขอบคุณบริษัท Kiss and Kiss ด้วยนะครับ ที่ส่งของนี้มาให้เรารีวิวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย คือมันมีอีกหนึ่งใบครับ พอดีว่าเจอตอนเก็บขึ้นมา นี่เดี๋ยวจะไม่ครบ มังกรเทพมืดแจมแจมเมอร์นะครับใบนี้รู้สึกว่าจะมีเป็นเปิด foil promo ด้วย call cost นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยจ่าย1 gauge แล้วก็ การนี้ภาษาของเราจะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่ง แล้วก็ไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ย Active นะครับ เราสามารถถ้าหากฝ่ายของเราเป็นดราก้อนสวายเนี่ยนำการ์ดบนสุดจากกองเรา3ใบลงช่อง drop เพื่อให้จบตอนนี้การได้รับ power บวก3,000 defense บวก3,000 แล้วก็critical บวก1ความสามารถนี้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn นะครับ แล้วก็เป็น double attack อ่ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวไม่ครบ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ